ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยครับ แต่ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม map ปลูกผักปลูกสวน คนถึงเล่นเป็นแสน นี่คือ map ที่ชื่อว่า Grow a Garden นะครับ นี่ครับคนเล่น เก้าหมื่นห้าพัน ครับ มาปลูกผักกัน เก้าหมื่น กว่าคนครับทำไมอยู่ๆอยากปลูกผัก อันนี้คืออะไร อันนี้คือสวนเราใช่ไหม นายมาอยู่บนสวนเราทำไมเพื่อน เรายังไม่ได้ปลูกอะไรเลย Go All คืออะไร ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมคนปลูกผักปลูกสวนเยอะจังเลยอ่าฮะ อ๋อ ตรงนี้ที่ซื้อเมล็ดพันธุ์ครับ เรามีเงินอยู่ ยี่สิบ นะครับ อันนี้คือเมล็ดพันธุ์แครอท มีอยู่ในนี้ ยี่สิบสี่ อ๋อ ซื้อด้วย Robux ได้ อย่างกับ Blox Fruits เลย ซื้อมาสองอันนะครับ ผมซื้อมาแล้ว อันนี้คือที่ขาย อ๋อ ปลูกเสร็จปุ๊บเอามาขายใช่ไหม มันก็ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนใช่ไหม อ๋อ ปลูกลงไป สองต้น แล้วน้ำไม่ต้องรด โตเลยฮะ แล้วก็เก็บ เอาไปขาย นี่คือแครอท มีอะไรมาขายไหม What อันนี้คือราคาเท่าไหร่ <laughs> อย่างกับ fish ยี่สิบ ขายไปเลย อือฮึซื้ออันอื่นได้ไหมสตรอเบอรี่ห้าสิบ ซื้ออันนี้มาให้หมดเลย ซื้อมาสิบปลูกแล้วเอาไปขาย ได้ยี่สิบ ซื้อมาสิบบาทขายได้ยี่สิบกำไรเห็น มีใครบ้างจะไม่เล่นใช่ไหม เก็บมา เก็บมาสี่อัน อือฮึแล้วก็ไปขาย มันมีน้ำหนักด้วย แต่ละอันไม่เท่ากัน โอเคขายหมดเลย ได้เงินมา แปดสิบ เห็นไหม ใครบ้างจะไม่อยากมาขายไม่อยากมาเล่น ในเมื่อซื้อแล้วมาขายแล้วได้กำไรอย่างนี้ โอเค อ๋อมีจำกัด มีจำกัดหมดแล้วหมดเลย มีเวลานับถอยหลังในการ restock โอเค แล้วก็ปลูกใหม่ ปลูกไปไม่ต้องรดน้ำ ปลูกไป ปลูกไป มีพวกในการขุดต้นไม้ขึ้นมา คือไม่ได้เก็บ ขุดทิ้งใช่ไหม ส่วนอันนี้เก็บ อันนี้เก็บ อันนี้ยังเก็บไม่ได้ อันนี้เก็บ เก็บ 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 โอเคครับ น้ำหนักสูงสุดที่ได้มาคือ ศูนย์จุดสามเจ็ด กิโล คืออันนี้ แต่ละผลไม่เท่ากัน มีผลเล็กผลใหญ่ ราคาเท่ากันไหม ไปดูสิ อันนี้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบ เท่ากันนี่ ไหนดูแปลงเพื่อนสิ อะ <laughs> อ่า take player fruit อ่า สามสิบเจ็ด Robux ได้จริงเหรอ ฮะ บลูเบอร์รี่ เพื่อน เรา เอ่อ อะไรเนี่ย เท่าไหร่ เท่าไหร่ บลูเบอร์รี่ ยี่สิบ เดี๋ยวนะ มันต้องดูว่าอันไหนแพง นี่คือหลักการทำสวนคือ ไปขโมยผลจากเพื่อน mango dragon fruit อ่าฮะ cactus coconut อันนี้ mythical หมดเลยอะ legendary คือ bamboo อ๋อ bamboo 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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน ต้นไผ่เพื่อนโตแล้วนะเพื่อน เพื่อนเก็บทันไหมอะเพื่อนเก็บไม่ทันนี่คือเราช่วยได้นะ ต้นนี้ไหม ไม่ใช่ bamboo bamboo เพื่อนคือเพื่อน <laughs> ขอโทษเพื่อน ไม้ไผ่ สี่จุดสี่ กิโล <laughs> ทำไมคนเล่นเป็นแสนเลยฮะ อ่าอ่าราคาเท่าไหร่ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ สี่พันโอเคครับได้มาสี่พันต้นไผ่โตเร็วไหมเพื่อน มันปลูกยากไหมต้นไผ่ การรักษามันเป็นยังไง มันดูแลยากไหมแค่มาถามเฉยๆอยากรู้วิธีการดูแลรู้ไหมครับว่าอะไรปลูกไม่ได้แต่ใส่แล้วเท่ใช่แล้วครับเสื้อ I'm Noob ครับผม <laughs> นี่คือโฆษณาเสื้อ I'm Noob เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob เสื้อ cotton แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่นุ่มใส่สบายใส่เท่มากๆใช้โค้ด V I B E T F W สิบ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Shopee นะครับที่ลิงก์ด้านล่างเลยระวังของลอกเลียนแบบนะครับของแท้ต้องร้าน Vibe On ที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นเราไปปลูกผักทำสวนกันต่อนะครับขอบคุณมากเลยฮะ มีต้นไผ่มีต้นโอ้โหต้นอะไรต้นพีช โอ้โห dragon fruit นี่ไง dragon fruit อู้ออกผลหรือยังเนี่ย dragon fruit ยังไม่มีผลใช่ไหมอันนี้ อันนี้คือต้นไผ่ <laughs> ไม่เก็บก็ได้ได้มาสี่พัน เอาผมว่าจริงๆต้องไปในเซิร์ฟแบบที่มันไม่ได้แย่งกันอะคือ สี่พัน ต้องไปซื้อเมล็ดก่อนฮะซื้อเมล็ด ในเมล็ดที่แพงๆมีอะไรบ้างโอ้โหหมดแล้วอะ คือต้องแย่งกันไง Legendary คือหมดเลยฮะไม่เหลือเลยมีอันนี้ หมื่นห้าพัน มีแค่นี้ถ้าซื้อด้วย Robux คือสี่ร้อยกว่าอย่างแพง มะม่วงสี่ร้อยกว่าเหมือนกัน restock เลยเจ็ดสิบเก้า Robux ลองดูหน่อยได้ไหม เผื่อเพื่อนจะได้ด้วย restock ไปแล้วมีอะไรเพิ่มมาบ้าง มีอะไรเพิ่มมาบ้างไม่เห็นมีเลยมีแต่ของ rare อันนี้มาซื้อมาอ่ะฮะข้าวโพดข้าวโพด tomato tomato ได้ โอเคแล้วก็อันนี้มาบลูเบอร์รี่ อือฮึโอเคเงินหมดแล้วฮะ ลองไปปลูกดู มาปลูกที่สวนเรา ข้าวโพด ข้าวโพด แล้วก็ tomato แล้วก็บลูเบอร์รี่ อือฮึ หมดแล้วฮะกำลังจะโตโอ้มันโตช้ามาก <laughs> ยิ่งหายากยิ่งโตช้า Grow All ในราคาสามร้อยเจ็ดสิบห้า Robux ทุกต้นจะโตเลยใช่ไหม พวก Legendary Mythic ไม่มีเลยฮะ เห็นนะอย่างนั้นเราก็ต้องปลูกอันนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม อือฮึ อือฮึบลูเบอร์รี่ไม่พอแล้วฮะ อันนี้แปดร้อยตังค์ไม่พอแล้วปลูกต้นที่ปลูกง่ายๆมันได้เงินน้อยอ่ะเก็บได้แล้วเก็บได้แล้ว เก็บได้แล้วเก็บได้แล้วอันนี้เก็บได้แล้วอ๋อถ้าเกิดเป็นต้นนี้คือเก็บเก็บแต่ผลอ๋อสตรอเบอรี่คือเก็บแต่ผล แต่แครอทนี่คือดึงมาทั้งต้นอ๋อมันเหมือนจริงเลยใช่ไหมสตรอเบอรี่ ปลูกแล้วเก็บได้เรื่อยๆ โอเคนี่ให้ผลเรื่อยๆฮะสตรอเบอรี่ แล้วก็ข้าวโพด <laughs> ทำไมโตช้าจังผมว่าเราต้องปลูกต้นที่แบบหายากๆมั่งแล้วฮะ อย่างเช่น dragon fruit ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า Robux ลองซื้อดูสิ อือฮึ แล้วก็มะม่วง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า Robux คือเราจะได้ต้นเลยใช่ไหมเก็บผลได้เรื่อยๆน่าจะอย่างนั้น อืมโอ้ย โอ้ยสตรอเบอรี่ หนึ่งจุดหก กิโลโอ้โห นานๆผลผลิตจะออกมาเป็นแบบนี้ เป็นของ rare ใช่ไหมเนี่ยหายาก ผลใหญ่มาก แสดงว่ามันจะมีแบบหายากหาง่ายแล้วแต่ผล รีบๆโตนะสองต้นนี้ ราคาเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันโอ้ หนึ่งพันแปดสิบ อันนี้ล่ะ ปกติ สามสิบ โอ้ อย่างนี้นี่เอง โอ้ แล้วแต่ดวง แล้วแต่ดวง ตอนนี้มีอยู่ สองพัน กว่า มะพร้าวดีกว่า มะพร้าว มะพร้าว มะพร้าวหน่อย อันนี้เริ่มโตแล้ว เริ่ม เริ่มมาเป็นต้นไม้ให้เราเห็น mango กับ dragon fruit ซื้อผลเพิ่ม ซื้อผลหน่อย ผลที่แบบซื้อด้วยเงินในเกมได้ watermelon ครับ สองพัน กว่า ได้ผลใหญ่ลูกเดียวเมื่อกี้คุ้มมาก อืม สตรอเบอรี่ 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 แล้วก็ watermelon หนึ่งเปอร์เซ็นต์ <laughs> วันไหนจะได้กิน grow all เลย มันจะโตเลยไหม สามร้อยเจ็ดสิบห้า Robux What โอ้ เก็บครับ เก็บผลเลยครับ เก็บเลยครับ <laughs> เอาละอันนี้ทำไมไม่โตล่ะ tomato เนี่ย tomato ทำไมไม่โต นี่ dragon fruit เก็บมาเลย มะม่วง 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 อันนี้อะไร watermelon โอ้ มะม่วงมีผลเดียวเองเหรอ มะพร้าว มะพร้าว ปีน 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 <laughs> โอ้ นี่นี่นี่สตรอเบอรี่ อันเบอเริ่มครับ อีกแล้วครับ สตรอเบอรี่ผลโต ผลโต โอ้ย เก็บยากมาก coconut โอ้โอ้นี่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 ใกล้ๆเลยเนี่ยทำไมเก็บไม่ได้เนี่ย ฮัลโหล หรือว่ามันยังไม่สุก อ๋อ นี่นี่นี่เก็บได้แล้ว โอเค มีอะไรบ้างเมื่อกี้ watermelon นี่คือแตงโมครับ แตงโมเหลี่ยมครับ mango มะม่วง dragon fruit เหลี่ยมเหลี่ยม dragon fruit เท่าไหร่ dragon fruit สี่พันเจ็ด มะม่วงล่ะ หกพันห้า แตงโม แตงโม สามพัน มะพร้าว มะพร้าว สี่ร้อย <laughs> มะพร้าวทองคำครับ อันนี้ gold coconut แปดพัน โอ้โห มะพร้าวทองคำ อันนี้มะพร้าวธรรมดา แล้วผลไม้เราโตหรือยัง โตหรือยัง โตแล้ว เก็บได้อีก โอ้โห โตเร็วมาก เฮ้ย ถ้าเกิดต้นโตแล้วคือเก็บได้เลยฮะ ออกมาเรื่อยๆ ผลผลิตมาเรื่อยๆ แต่มันเก็บยากอยู่นะ มุมที่เก็บอยู่ตรงไหน อันนี้ยังไม่โต นี่ยังไม่โต มะพร้าว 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 มะพร้าวออกมาเรื่อยๆฮะ เก็บ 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 สตรอเบอรี่เก็บสะใจมาก อือฮึ ถ้าเกิดมีผลใหญ่นี่คือคุ้มนะ พันกว่า ผลเล็กก็ออกมาเรื่อยๆ อ๋อ มีเป็นแพ็คด้วยอีก เพิ่งเห็น <laughs> มีที่รดน้ำ โอ้ย มีเงินด้วย มีเงินขาย Forever ที่รดน้ำ สามสิบเจ็ด Robux อันนี้คืออะไร อือฮึ อันนี้คืออะไร อันนี้ที่รดน้ำ อันนี้เงินพันหนึ่งที่รดน้ำ เป็นเมล็ดอะไรสักอย่างหนึ่งสีลุงลุง dragon fruit ไหม Dragon fruit ไหม ถ้า dragon fruit นี่คือแบบเคืองเลยนะ ซื้อจากตรงนู้นสี่ร้อยกว่า ก็สิบเก้า Robux โอเค ดูสิ แอปเปิล super seed super คืออะไรอ่ะ โอ้ สวยมาก ต้นอะไรซุปเปอร์ ปลูกไม่ได้ แอปเปิลปลูกได้ แอปเปิลปลูกไปเลยตรงนี้ อืม แอปเปิลอือฮึแอปเปิลปลูกไป แล้วซุปเปอร์คือยังไง ปลูกยังไง super seed อ่ะ อันนี้คือที่รดน้ำฮะ รดน้ำตรงนี้ แอปเปิล รดน้ำอืมอ๋อ โตเร็วขึ้น โอ้ โตเร็วมาก โตเร็วมากๆ เก็บได้แล้วนี่ แล้วก็มะพร้าว เก็บเรื่อยๆมะพร้าว อือฮึมะพร้าวเต็มต้นเลยครับ <laughs> แต่มะพร้าวเก็บยากอ่ะ มันต้องปีน อ่ะ โอเคครับ นี่คือเกมปลูกผักปลูกผลไม้นะฮะ ทำสวน คนเล่นเป็นแสน มันก็เพลินดีนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ